วันนี้ก็มารีวิวเจ้าคิริเอลกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสายเวทนะครับคาถาฟ้าพลังโจมตีปกตินะครับ ถ้าโจมตีปกติก็คือจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อัตราปกติ ถ้าเกิดอัปเกรด skill จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีเพิ่มผลนะครับการติดอัมพาตนะ ในอัตรา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกการโจมตีปกติ หนึ่ง turn skill หนึ่งจะเป็น skill เป้าเดี่ยวนะครับ cooldown เจ็ดสิบห้า วิ อันนี้ก็คืออันดับแรกจะเป็นการขจัด debuff ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เพิ่ม stack นะครับ ตัวที่เป็นปริมาณความเสียหาย ตามจำนวน debuff ที่กระจัดไปนะครับ ก็คือหนึ่ง debuff เนี่ยได้หนึ่ง stack สี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดสี่ stack หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ปริมาณความเสียหายเวทเนี่ยจะเป็นการคูณเข้าไปตรงๆนะครับ คูณเข้าไปต่อยนะจากตัวที่เป็น damage ปกติ และเป็นชนิดทับซ้อนนะครับ หมายความว่าก็คือไม่จำเป็นต้องขจัด debuff นะครับภายในครั้งเดียว สี่ อัน ก็คือค่อยๆสะสมไปก็ได้นะครับ ยิ่งสู้นาน พอเต็ม สี่ stack ก็จะแรงขึ้นในท้ายที่สุด แล้วก็ damage ปกติจะเป็น สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คูณกับ สอง ครั้ง สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์อัปเกรด skill จะขึ้นไปเป็น สองร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในกรณี สี่ stack นะครับจะทำให้ damage เดี่ยวค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ ถ้าเกิดเป็น ซี สอง นะครับท่านี้สามารถสังหารได้ จะสามารถไหลต่อได้นะครับ แบบซินเวต้า เดลโลน แล้วก็บาริสต้า ก็คือใช้ซ้ำได้เลยนะครับ ฆ่า หนึ่ง ตัวแล้วก็ไปฆ่าอีกตัวต่อเลย skill สองจะเป็น skill หมู่นะครับ ห้า เป้า cooldown เก้าสิบสอง วิ อันนี้จะเป็นการโจมตีทะลุทะลวงนะครับ โจมตีทะลุพวกที่เป็น Void Shield ได้ อันนี้นะครับจะเป็น สองฮิตครั้งละ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็อัมพาตนะครับอัมพาตถือว่าเป็น ซี ซี ที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าทำให้ทำอะไรไม่ได้เป็นเวลา สอง turn แล้วเนี่ยอัตราติด สามสิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นนะครับในระหว่างที่ติดอยู่เนี่ยจะเป็นอัตราบล็อกศูนย์ทำให้พวกที่บิวบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์มานะครับก็คือปางกรอบนะครับสามารถจัดการได้ง่ายขึ้น เมื่ออัปเกรด skill นะครับจะถูกอัปเกรด skill damage เป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คูณสอง แล้วก็อัตราอัมพาตนะครับจะเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออัตราติดต่อครั้งนะครับหมายความว่า สองฮิตเนี่ยก็คือมีโอกาสลุ้นทั้ง สอง รอบ ตัว passive จะเริ่มต้นมาด้วย Void Shield สามฮิตนะครับก็แล้วก็จะมีอำนาจนะครับเมื่อตายเสร็จนะครับเลือดจะเหลือ หนึ่ง ค้างไว้ แล้วก็พออำนาจทำงานนะครับจะสร้างโล่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเป็นเวลา สาม turn นอกจากนั้นนะครับจะมีสเกลการเพิ่มพลังโจมตีนะครับตามสัดส่วนของความเร็วโจมตีที่ติดตัวสตาร์ทมาตัวละครทุกตัวจะมี ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็เพิ่มได้ด้วยอุปกรณ์ ไอ้ตัวนี้นะครับจะสะสมได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ ต่อหนึ่ง stack ก็คือ เจ็ด ความเร็วเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับ เก้า stack เก้าคูณเจ็ด เท่ากับ หกสิบสาม นะทำความเร็วโจมตีตั้งต้นอยู่ที่ หกสิบสาม นะครับสามารถเพิ่มโจมตีได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ ทำให้ทำ option รองนะครับได้ง่าย ไม่ว่าจะได้มาเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือว่าได้ความเร็วโจมตีถือว่าได้พลังโจมตีทั้งหมด แล้วก็เป็นตัว boost ให้กับทีมเวทนะครับเพราะว่าเป็นการเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทตั้งต้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์อัปเกรด skill จะขยายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วน stack ที่เป็นความเร็วเนี่ยที่เพิ่มโจมตีนะครับจะ max ขึ้นไปอีก สอง stack เท่ากับว่าถ้าเกิดจะเอาโจมตี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเนี่ยจะต้องมีความเร็วโจมตีอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ปริมาณความเสียหายเวทนะครับถือว่าเป็น buff คนละตัวกับพลังโจมตีเวทนะครับหมายความว่าไปร่วมทีมกับทีมที่มี passive หรือว่า buff นะครับในการเพิ่มโจมตีเวทได้เช่นกัน ถ้าคุณสามารถดันตัวนี้ขึ้นสู่ ซี หก ได้นะครับตัวที่เป็นโล่นะครับที่ได้จากการตายนะครับแล้วก็อำนาจทำงานเนี่ยจะได้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะต้าน ซี ซี ทุกชนิดนะครับสาม turn ด้วย ตอนแรกผมเข้าใจว่าตัวนี้จะ combo กับท่าหลักนะครับ แต่จริงๆแล้วท่าหลักมันสามารถสะสม stack ได้ด้วยตัวเองนะ พวกการล้าง debuff นะครับประเภทที่เป็นลดป้องกันลดโจมตีอะไรพวกนี้ค่อยๆล้างไปแล้วสะสมได้โดยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัว ซี ซี เพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นต้องมี ซี หก นะครับถึงจะเก่ง จริงแล้วก็คือถ้า ซี สอง นะครับสามารถใส่ได้แล้ว boost damage ได้แรงๆหลักประมาณ สี่พัน ห้าพัน อ่ะมันก็มีโอกาสในการสังหารต่อเนื่องได้นะครับ ก็พูดได้ว่าตัวนี้เบื้องต้นน่ะถ้าเกิดจะปั้นให้เก่งควรจะต้อง ซี สอง แล้วก็ถ้าเกิดจะเอาให้สุดก็จะเป็น ซี หก แต่โดยพื้นฐานแล้วตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ทำ critical ได้ค่อนข้างยากนะครับ ไม่มี critical ติดตัวเลย อุปกรณ์จึงแนะนำเป็นเซตอัตรา critical นะครับ ก็ทำ critical ทั้ง สอง ชิ้นไปเลยนะ อันนี้ก็คือขนาดทำหมดแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถึงร้อยนะ ถือว่าทำยากต้องมีไส้ในอีกพอสมควร เพียงแต่ว่าไส้ในอ่ะตัวที่เป็นชิ้นชุดนะครับ จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ก่อน แล้วก็ไส้ในนะครับ อย่างที่บอกว่ามันทำ stat ได้ง่าย เพราะว่าไม่ว่าคุณจะได้ความเร็วโจมตีนะครับ ทุก เจ็ด เนี่ย เท่ากับว่าได้พลังโจมตีเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ได้พวกที่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ damage critical เพิ่มเติมได้แล้วก็เลยใส่ความเร็วโจมตีไปทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็บวกพวกความเสียหายคริโจมตีเปอร์เซ็นต์เข้าไป ถ้าเกิดได้อัตรา critical รวมจนเป็นร้อยนะครับ ก็ยิ่งง่าย แล้วก็ถ้าเกิดได้จุดอ่อนยิ่งดีนะ เนี่ยผมใส่เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจมตี damage คริความเร็วโจมตี ความมีสามารถทำให้ boost โจมตีรวมนะครับได้สูงมาก ที่สำคัญการที่มีความเร็วโจมตีสูงๆนะครับยังช่วยแบก speed นะ ไม่ว่าจะเป็นการลุยหอ หรือว่าการลุย arena ได้ แล้วก็อันนี้เนื่องจากผมทำอัตราคริไม่เต็มร้อยนะใส่แหวนคริเข้าไปแต่ก็ยังไม่เต็มหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกจะไม่ได้หาตัวที่เป็นอัตราคริด้านใน เพราะว่า option รองที่ได้มาทั้งหมดตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดีแล้วไม่ว่าจะเป็นโจมตีนะครับความเร็วโจมตี damage คริ สำหรับเจ้าคิริเอลนะครับแนะนำให้ร่วมทีมกับพวกตัวที่เป็น damage เวทนะครับเช่นยอนฮี ซึ่งยอนฮี buff จะไม่ทับกันด้วยนะครับเพราะว่ายอนฮีจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับให้กับพันธมิตรก็คืออย่างที่บอกแหละว่าโจมตีเวทกับปริมาณเวทนะครับเป็นคนละอย่างสามารถใช้พร้อมกันได้ หรือแม้กระทั่งเมลคีนะครับรวมเป็นสามเวทก็ได้นะ แต่เนื่องจากว่าเจ้าคิริเอลเป็นตัว damage เวทนะครับที่เป็น ซี ซี นะเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ร่วมทีมกับตัวที่เป็น damage เวทแล้วก็เป็น ซี ซี เช่นกันนะครับเช่นมอนิซ่าที่ติดหินได้ หรือไม่ก็ตัวละครอย่างยูชินก็ได้เช่นกันนะครับที่เป็น ซี ซี อัมพาตนะเหมือนกัน แต่ตัวที่ว่ามานะครับผมไม่มีสักตัวนะทั้งยูชินทั้งยอนฮี จริงๆแล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นตัว ซี ซี นะครับแต่ว่ามี ซี ซี แค่ท่าเดียวเนี่ยก็คือจะใส่เป็นหมอผีก็ได้นะเพื่อเน้นการออกอัมพาตแต่นั่นแหละก็จะเสียจุดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีไปนะครับ ขอสาธิตการใช้งานนะครับในหอคอยชั้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะชั้นนี้คิดว่าไม่น่าจะมีคนติดอะไรมากนะครับเพราะว่ามีแค่เจ้าคิสกับเจ้าน็อกที่ติด death ได้เอาตัวล้าง death มานะครับแล้วก็มันจะมีตัวแท้งนะครับตัว heal ค่อนข้างเยอะจริงๆแล้วจะบอกว่าชั้นเนี้ยผมสามารถใช้ทีมที่เป็นทีม death นะครับอากิร่ากับคิสอะในการปราบง่ายๆนะแต่จะมาทดลองให้ดูว่าทีม damage นะครับมันจัดการทีมนี้ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะทดสอบให้ดูด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเอาคิริเอลนะมาร่วมทีมกับเจ้าเบริก้าก็คือ buff ตัวนี้จะทับซ้อนกันนะครับในส่วนของปริมาณความเสียหายเวทของเจ้าคิริเอลจะเป็น สิบเจ็ด ในหอเนี่ยเบริก้ามันจะได้เพิ่มเติมนะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เวลาร่วมทีมกันนะครับมันก็จะได้แค่ค่าเดียวนะก็คือค่าสูงสุดของเจ้าเบริก้าคือ สามสิบเอ็ด แล้วก็ที่เหลือของเจ้าตัวแท้งอย่างเจ้าลูดี้นะครับมากางลิงนะแล้วก็ auto heal ของเฮเลเนีย heal เพิ่มล้าง death นะครับของเจ้าลูซี่นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ฉันจะปกป้องทุกคนเอง
จะลงทันความชั่วร้าย
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
เราจะเปิดด้วยท่าอัมพาตก่อนนะครับ
เฮ้ย
เยื้อ
หมู่ดาวตกจงโปรยปลาย
แล้วก็เดี๋ยวแวะมาใช้ท่าของเบริก้าเพิ่มเติมอาจจะให้ดูตัวนี้ ตัวที่เป็น buff เมื่อกี้นะครับเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทเห็นไหมมันจะใช้ของเบริก้าสามสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะร่วมทีมกับเบริก้านะครับในหอแต่ว่าในโหมดอื่นก็ร่วมกันได้แหละเพราะว่าเป็นเวทหมู่ทั้งคู่
เริ่มการแสดงกันเลยไหม
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
ก็อันนี้นะครับวิธีการใช้งานก็เปิดด้วยอัมพาตก่อนนะเป็นการซีซีศัตรู
ประตูแห่งการคืนชีพยา หมู่ดาวตกจงโปรยปลาย
ไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรอกเพราะว่าอัตรามันน้อย
บทเพลงแห่งการรักษา
ยา
แล้วก็ก่อนจะใช้ท่าเดี่ยวนะครับก็ควรจะต้องใช้ท่าหมู่นะ
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
สอดเลือดจนเกือบหมดก่อน
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
ยกเว้นว่าเวลามีลิงก์ของเจ้ารูดี้เนี่ยก็คือ
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ
ยิงเข้าไปก็ไม่สามารถสังหารได้นะเพราะว่า
อุกกาบาต
damage มันจะกระจาย
ยะ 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 จงสัมผัสพลังแห่งดาวเฮ้อ
เงียบสงบ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ขอเสียงหน่อย หา ฉันยังต้องไป
ดวงใจแห่งราชสีห์
เดี๋ยวให้ดูนะครับการสะสม stack นะก็คือยิงตอนที่เรามี debuff อยู่บนหัวเงี้ย
กำลังกลืนกิน
สอนแสงดาราฝ่าทะลวงความมืด
ฉันคือแม่ทัพแห่งนรก
ชา
นางก็จะเก็บ stack ได้นะครับอันนี้เห็นไหมได้สองแล้ว
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
จ๋า ยะ
ได้เวลาเป็นตัน
จ๋า
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
ยะ
เฮ้ย
ปริมาณความเสียหายที่ได้มานะครับ ก็จะส่งผลถึงทุกท่าเลยนะโจมตีปกติก็มี แล้วก็โจมตีหมู่ก็แรงขึ้น
หมู่ดาวตกจงโปรยปลาย ประตูแห่งความลับจงเปิดยา จงสัมผัสพลังแห่งดาว
เห็นไหมยิงแรงขึ้นนะสอง hit critical เก้าพัน กว่า
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
ถือว่าเป็นตัวยิงเดี่ยวที่ลิงแรงตามเวลานะ ต้องค่อยต้องค่อยๆล้าง debuff เพื่อเก็บ stack
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
ฉันจะฆ่าแก
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
ยา
ปีกแห่งความมืด
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ อุกกาบาตพุ่งชน
พูดถึงหอคอยชั้นนี้ก็ผ่านไม่ได้ยากนะครับ แค่คุณคอยล้างเดทออกเรื่อยๆ
ฉันยังต้องไป
แต่ว่ามันจะมีตัวแท้งตัวฮิลไง ก็เลยอาจจะต้องใช้ damage เยอะหน่อย หรือไม่ก็นั่นแหละเล่นทีมเดทแบบที่ผมว่า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ผ่านง่ายกว่าเยอะ
แสงแห่งการพิทักษ์ยะ เยอะ
ปีศาจ กำลังกลืนกิน
อ๋อลืมไปต้องตั้งลิงก์ไว้ตลอดนะ เวลามีลิงก์กับ auto heal เฮเลเนียนะมันสู้ได้ง่ายนะในหอ จะเป็นลิงก์ของลูดี้ก็ได้หรือว่าลิงก์ของเจ้าอากิล่าก็ได้
ชา
ลงนรกไปซะ
ดวงใจแห่งราชสีห์
ของฉัน
ยะ
ได้เวลาเป็นทาง
พลังปีศาจ กำลังกลืนกิน
สอนแสงดาราฝ่าทะลวงความมืด
อันนี้ยิงติด การคุ้มกันเนาะวอชิล
เป็นเศษซากไปซะ
แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
ชะ
ตาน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 
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ติดเยอะขนาดนี้ล้างก่อน ติดห้าตัวเลย
เฮ้ย ยา
ได้เวลาเป็นครั้ง
หมู่ดาวตกจงโปรยปลาย ชา
แสงแห่งการพิทักษ์ ยา
ด้วยศรัทธาแห่งแสง คุณธรรมพิพากษา
ปีกแห่งความมืด
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
บทเพลงแห่งการรักษา หา ฮ่า จ้ะ
เฮ้ย
อย่า
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
ย่าเป็นเศษซากไปซะ
ดวงใจแห่งราชสีห์ จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพอย่า
ยะ ขอเสียงหน่อย ถา
ได้เวลาบินทัก
เยอะ
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก เยื่อ
แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
ย่าฉันจะฆ่าแก
ตามตามตาม ยะ
ยะ ยะ ยะชา
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
ยะ หมู่ดาวตกจงโปรยปลาย จงสัมผัสพลังแห่งดาวเฮ้ย แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น สัจธรรม <laughs> ขอเสียงหน่อย
ก็มาแสดงให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการใช้งานคิริเอลนะแต่ว่าชั้นนี้นี่คือจะยากไปสำหรับตัวที่เป็นตัว damage ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมไปใช้ตัวทีมเดสในการผ่านด่านนี้นะครับง่ายกว่า ตัวอย่างการใช้งาน arena นะครับก็เดี๋ยวมาดูบางช่วงบางตอนแล้วกันนะของที่ใช้เจ้าคิริเอลแล้วชนะเนาะก็จะใช้ร่วมกับเจ้าคางูระที่เป็น ซี ซี เหมือนกันนะครับแล้วก็มีลูดี้คาม่านะครับแล้วก็ตัว heal อย่างลูซี่ ก็คือบางทีอ่ะมันต้องใช้จังหวะจริงๆนะของเรื่องของการติด ซี ซี แล้วก็
วัตถุดิบที่พอใช้ได้เลยนี่ เพื่อการทดลองอันสูงส่ง
ดวงใจแห่งราชสีห์ นักล่าสีขาว เครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
นี่ก็คือจังหวะแบบนี้คือสวยนะติดทั้งอัมพาตติดทั้งหิน
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
หา ฮ่า เฮ้ย ยา
อายุทมินเอ๋ย
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
แต่อย่างที่บอกแหละว่าสุดท้ายแล้วคิริเอลมันไม่ได้เหมาะกับทีมที่เป็นทีมกายภาพนะอันนี้ผมแค่ไม่มีตัวเวทจะมาสนับสนุน
บทเพลงแห่งการรักษา
ตัวเจ้าคิริเอลเท่าไหร่นะก็เลยไม่ได้เห็นศักยภาพมันมากมาย
จงกลายเป็นเถ้าถ่าน
จงสัมผัสพลังแห่งดาว
แต่ถ้าเดี๋ยวถ้าเกิดจังหวะสวยๆเงี้ยก็แรงอยู่
แค่นิ้วเดียว
นี่ถ้าเกิด ซี สองเนี่ยก็คือมันไหลต่อได้ แล้วก็มันก็เอาตัวรอดใน arena ได้พอสมควรนะ
หมู่ดาวตก
ความฝัน
จงโปรยปลาย
แสนน่าเบื่อ
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
นี่ก็ทำ damage ไปประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นตัว ซี ซี ก็ต้องบอกว่าศักยภาพของคิริเอลถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ทั้งตัวที่เป็น ซี ซี หมู่นะ แล้วก็การยิงท่าเดี่ยว แต่ว่าแหละสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของ C นะครับ อย่างน้อยก็ควรจะ ซี สอง ขึ้นไปนะ ถึงจะพอเล่นได้ แล้วก็สนับสนุนให้กับทีมเวทได้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ